สวัสดีครับ ผมตั้ม วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มาดู
น้ำแห้งกว่าเก่ากัน
เขาลงจับปลากันนะครับ บ่อละ 130 บาทนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า รอบนี้นะครับ จะได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับ ก็เปิดรอบที่ 2 นะครับ รอบแรกคนได้ปลาไปเยอะมากนะครับ มาลุ้นรอบ 2 นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
บ่เห็นก่อ
ฮะ
ไปเบิ่งอยู่บ้านคือบ่มี
โอ้ บ่รู้จักชื่อช่องก็บ่รู้ บ่มีดอกเนาะ
เนาะ ก็โทรถามมาช่องหยังซั่นดอก
ช่องตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยว
โอ้ ตั้มติ
ตั้ม
ตั้ม
ตอเต่า ไม้หันอากาศ ไม้โท มอม้า แล้วก็วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยว
โอ้โห ผมก็เมียหลายเนาะ เมียหลาย
นี่แหละ
เมื่อยนำปลา เมื่อยนำปลา
มีน้ำปลา
เมียน้ำปลาบ่มี
โอ้ มันไปได้เบิด
บ่มีอะ แล้วอยู่ไหน ปลาแห้งก่อนปลาตัวน่ะ
เออ มันทำมันท่วมมันก็ลงไปหลายอย่างเนาะ
บ่แม่นเพิ่นเอาปลาออกเบิดแล้วติ
บ่
เอ้ย บ่ได้สิมาเอา
มื้อนั้นก็มีแต่หมู่นี่นะมาเอานะ บ่ มื้อนั้นไปหลาย มื้อนั้นนะ
โอ้ ได้หลายกันแล้วเนาะล่ะ
ปลานะ เจ็บตันพุ้นน่ะ
นั่นน่ะ
เป็นตันเนาะนะ
เออ เป็นตันก็ว่าแม่นมื้อนั้นนะ
แล้วมื้อนี้อะ
ฮะ
มื้อนี้เอาเป็นโล
เป็นโกน
เป็นโกนดิ
มียก
มันเป็นอะไร มันรีบไปรีบให้เลย
บ่ บ่ ปลามันที่บางเนี่ยนะ ปลามันน้อยตัว
แล้วยังเนี่ย
มื้อนั้นมันตายไปหลายนะ เรามาสงสัยแต่ว่ามันเตี้ยงนี่กันซื่อนี่นะ
เตี้ยงพงอ่ะ
ก็คิดว่าปลามันสิมีอยู่ มันก็เลยบ่มี บ่มีก็บ่เป็นหยัง
คุ้มแล้วบ่รอบแรก
มันเอาเงินมาคืนเจ้าของหม่องอีกได้ก็ได้นะ มันได้ปะกะลายเดี๋ยวบ่
เดี๋ยวมาปล่อยไปให้ไหม
เออ มาปล่อยรถ ปลานิลปลาตะเพียนนะ
ว่าบ่แห้งมันหลุดไปตั้งหลายเดือนแล้วนะ
โอ้ ว่าดับปีหนึ่งนี่ คันบ่ดับปีหนึ่งนี่บ่แห้งจังเจ้า
เออ ก็บอกว่า เอ้า นั่นนะ ติดทิ่มแห้งทิ่มไว้เบิดคืนก็ได้นะวะ
ว่าดับปีหนึ่งออกก่อน
นั่นปลาหยัง ปลาตะเพียนติ
เอ้า สอง ตะเพียนน้อย
โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆ เนาะ ตะเพียนก็ได้
ได้แล้ววะ 60 บาท 60 บาทแล้ว
อีกตัวนึงได้ 100 สามตัว 100 น่ะ
โอ้ อันนี้ดิ
มาเพิ่นสิซื้อปลาเสียมตัวละ 50 บาท
โอ้ ปลาแพงครับมื้อนี้
อะไรมานั่งอยู่เองวะล่ะวะเนี่ย
มื้อนั้นเท่าไหร่ก็ขาย ได้ยินข่าวฮะ
อยากได้ตัวอย่ากลัวตอ
นี่ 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 ย่อ ย่อ โอเค
มื้อนั้นได้ยินเท่าไหร่ก็ขาย มื้อนี้คือเล่นตัวซะเนาะ บ้านตรงไหนกันเนี่ย ได้ตัวบ้างนะ ที่ไหนเป็นไง
โอ้ย ไปนี่กูไป
ลองใต้ต้นมะม่วงก่อนนะ เป็นอะไร
ไป ไปไป
เออ เห็นมือนั่นเปียนะ
ปลามือโตก่อนนะ
มี มีก็เอาเนี่ย
หาแต่ตัวไปเรื่อยเว้ย
โอ้ยยังเยอะเว้ย ปล่อยปลานิลปลาเด็กยัง
เราก็ใจง่าย เขาตัวตามไหนก็ไป
ปล่อยตัว โอ้ เขาปล่อยแหเนี่ย
แล้วตัวไปตัวมา
เดี๋ยวมันลอยขึ้นอีกกว่าเนี่ยปลา
โอ้โห
สู้กี่จังดีล่ะ เล่นน้ำนะ เล่นน้ำนะ
โอ้ย กระจำใส่เทไปเลยนะ ยากกันกับมันเข้าดอกเดียว เอ๊ะ บ่ได้อะ ตะยัน
เอาวางถึงเลยเว้ย
ไปอยู่ข้างฟ้ากระยงขึ้นหรอกเว้ย
เอาน้ำตื้นๆ นึงก่อนเนาะ
ไป ขึ้นกันเถอะ ขึ้นกันเถอะ เอา ก็ชวนกันลงไป ชวนขึ้นได้ไปยัง
มีคนบ้าน
บ่ มื้อนี้บ่มีคนที่ขายติ
เปิดคนที่ขายมียา ก่อนนั้นขายบ่เบิด
โอ้ แหอยู่นี่ติ
นี่
แหตาอยู่นี่ติ
ครับ
โอ้ มัน
ปลาเนาะ
มันติด มันปลาหรือมันหยังคืองูแท้
ปลาอีสบ
โอ้ย อีสบจังได๋มันเป็นงูนะ คือปลาไหลเนี่ย แต่เบิ่งมันขึ้นอีกเด้อ แหปลา แหปลาอยู่นี่
ปลาน้อย นั่งเฝ้ายอกันจ้ะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
เจ้าที่เจ้าทางพอแล้ว พอกินกันแล้ว เพิ่นว่า พอกินกันแล้ว มาเบิ่งสั่ง เราแห่ให้อยู่นะ มันนะ ปลามันขึ้นมันนั่นก่อน ลิ้นกระเดวกระเดวให้เหรอ เอาเบิดชั่วโมงนะ เห็นบ่ ปลาสร้อยบ่นะ
ปลามันไปไหนหมด
ไข่เต็มเลย สอง สาม เอาละ เอาไว้ทีละ โอ้ จะดีแฮะ มันหลุด มันมักเอาไว้ดูๆ ที่ท่า เนียนบ่ล่ะ ได้ยัง ได้ยัง
โอเคครับ เปิดบ่อรอบที่สองนะครับ ก็ไม่เป็นอย่างที่คาดนะครับ ก็ได้กันคนละเล็กคนละน้อยนะครับ ไม่เหมือนรอบแรกนะครับ รอบแรกได้คนละไม่ต่ำกว่า 20 โล หรือว่า 10 โลนะครับ โอ้ อย่าโดดอย่าอีกอะ
เอ้า แม่นบ่ล่ะ อยู่หั่น ปลาอยู่หั่นน่ะ โอ้ บ่แม่น ตาหูเว้ย ตาหูวาบเลย
อยู่นี่นะ เออ ปลาอยู่นี่นะ กินมาให้มันตีนแหกดิ
เออ ขนาดเวลากูมัน เวลามัน อะไรของมัน อะไรเนี่ย พวกมัน พวกมัน ค่อยขึ้นบอกกูเขาได้คนเดียวนะ มา ไหน
ออกได้แล้ว ของมันดีแตกเคิบเนาะ แตกเคิบวะ อันนี้เห็ดเลี้ยงเด็ด ของป้าเนี่ย เดี๋ยววันทำไว้สนอก เนี่ยเพิ่นมาว่าดอก
โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ นะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ครับผม